สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ครับผมก็จะมีแผนในสไตล์ long ball counter นะที่มาด้วยระบบ 4-3-1-2 นะก็จะเน้นเจาะตรงกลางนะ โอเคครับเพื่อการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมก็ถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะ base team setting ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นของนาโปลีนะที่อยู่ในลีกอิตาลีนะ ก็เข้ามาตามนี้เลยก็เข้ามาที่ลีกอิตาลีแล้วก็ หาว่าทีมนาโปลี นี่ซึ่งสัญลักษณ์มันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่หรอกนะ ก็ยังไม่ได้ลิขสิทธิ์ แล้วโค้ชที่ผมใช้แน่นอนก็ต้องเป็นโค้ชสไตล์ long ball counter นะ ในที่นี้ผมก็ใช้เป็นโรเบโตมาร์ติเนสเหมือนเดิมนะ แล้วก็มาเรียกแผน default formation นี่เลยทำตามนี้ฮะ ปุ๊บ มันก็จะออกได้ออกมาเป็น 4-3-3 แบบนี้ แล้วเราก็จะมาปรับเปลี่ยนตำแหน่งนิดหน่อยนะ ก็ดึงเซนเตอร์มาให้ชิดกับผู้รักษาประตูฮะ ให้สังเกตเส้นนะ ตรงที่ผมวางได้ประมาณนี้เลย แค่นี้นะ แล้วก็จะไปปรับตรงกองหน้า ปีกซ้ายขยับเข้ามาเป็นตำแหน่ง SS แบบนี้นะ แล้วก็ขยับตำแหน่งหน้าเป้าขึ้นมาสูงนิดนึงประมาณนี้ให้สังเกตเส้นนะ ในส่วนของปีกขวาให้อยู่ตรงนี้ให้เป็นกลางรุกเอ้ยมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะ รูปแบบแผนก็อาจจะแปลกๆนิดนึงแต่รับรองแล้วบุกมันแน่นอนนะ โอเคฮะเราก็มาจัดตัวกันเลยดีกว่านะ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะ ผู้รักษาประตู ถ้าจะเอาสไตล์ผม ผมจะใช้เป็น Defense Goalkeeper นะ ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นเชสนี่นะ หรือใครไม่ชอบสไตล์ Defense Goalkeeper ก็เอาสไตล์ที่ตัวเองชอบเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ไม่ค่อยซีเรียสสักเท่าไหร่ ในส่วนของคู่เซนเตอร์ คู่เซนเตอร์ผมก็จะจัดตามนี้เลยเหมือนเดิมฮะ นั่นคือ The Destroyer นะ ผมใช้เป็นโรนัลด์ อาราโฮ นี่เลย ก็จะมาด้วยสไตล์ The Destroyer นะ แล้วก็แน่นอนฮะ The Destroyer ต้องยืนคู่กับสไตล์ Build Up นะที่ผมชอบใช้ประจำนะ เดี๋ยวขอหา Center Build Up หน่อย อยู่ไหนฮะ Center Build Up แหมนักเตะเยอะเกินนะ เดี๋ยวจะต้องลบออกแล้ว โอเคฮะ ใช้เป็นเวอร์จิลฟานไดแล้วกัน หาง่ายดี เวอร์จิลฟันไดก็จะมาด้วย Playing Style Build Up นะ เซตคู่เซนเตอร์ผมก็จะประมาณนี้นะ ก็จะใช้เป็น The Destroyer ยืนคู่กับ Build Up ในส่วนแบ็คขวาฮะแบ็คขวาผมก็จะใช้เป็น Defense Fullback นะ ในที่นี้ผมใช้เป็นกุนเด้อันนี้ฮะ มาด้วย Playing Style Defense Fullback นะ ส่วนแบ็คซ้ายก็จะมี 2 สไตล์ให้เลือกเลย นั่นก็คือสไตล์แรกผมก็จะใช้เป็น Defense เหมือนกันเลยฮะ นั่นคือ Defense Fullback นี่ผมใช้เป็นโทมิยาสึร่าง Standard นะ นี่ฮะ Defense Fullback ทั้งสองข้างเลยก็ได้ หรืออีกหนึ่งสไตล์ฮะ ถ้าใครไม่ชอบเกมรับมากเกินไปนะ เอาเน้นโต้กลับนะ ก็จะใช้เป็นแบ็กซ้ายธรรมชาตินั่นคือ Attacking Fullback ผมใช้เป็นอดัมโรเบสันนะ นี่ฮะ ก็ Attacking Fullback เลย นี่ ถ้าใครไม่ชอบ Defense นะ ก็เอาไว้เปิดโหม่งนะ เวลาเกมมันตื้อมันตันอะไรพวกนี้ก็ออกข้างเปิดโหม่งเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ โอเคฮะ ในตำแหน่งต่อมา นั่นคือกลางรับฮะ กลางรับแน่นอนผมใช้เป็นแอคคาแมนนะ ถ้าเล่นเกมรับตัวเดียวผมขอแนะนำให้เป็นแอคคาแมนอย่างเดียวนะ ไม่แนะนำให้เป็นโอเชเตอร์นะ ไม่งั้นมันไม่มีตัวชนตัวตันนะ ให้เซนเตอร์นะ นี่ฮะในที่นี้ผมใช้เป็นแอคคาแมนร่างแจกฟรีนั่นคือโรดี้แล้วก็จะขยับตำแหน่งลงมาต่ำนิดนึงนะ ตรงนี้ลืมบอกไปนะ แอคคาแมนฮะสำหรับโรดี้ร่างนี้ก็ได้มาฟรีนะ โอเคฮะ ในตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งของ CM CM ที่นี้ผมจะใช้เป็น Box to Box คู่เลยฮะ ผมก็เรียกใช้เป็นนิโคบิล่านะ ที่มาด้วยสไตล์ Box to Box แล้วก็ไลอันนี่ที่มาด้วยสไตล์ Box to Box เหมือนกันนะ เอาไว้คอยไล่บอลนะ ไว้ดักบอลแล้วก็ใช้ความขยันขึ้นลงในเติมเกมรุกเกมรับด้วยนะ อ่ะตำแหน่งต่อมาฮะ กลางรุกกลางรุกในที่นี้ผมใช้เป็น Hole Player นะ แล้วก็ต้องเป็นเท้าซ้ายด้วยนะ ถ้าไม่มีจริงก็เอา hole player hole player ธรรมดาก็ได้ เท้าอะไรก็ได้นะ แต่ว่าในเทคนิคผมใช้เป็นเท้าซ้ายนะ นั่นคือมิเกลโอลิเซ่นะ แล้วตำแหน่งต่อมาฮะ นั่นก็คือตำแหน่งSS ตัวนี้ผมจะใช้เป็น off style นะ อ้าว ดูยังไงให้เป็น off style ผมพามาดูเลย นี่ฮะซองเฮเมียนร่างนี้เป็น Goal Poacher ใช่ไหมแล้วก็มาดูเลยฮะ Goal Poacher จะแสดงผลในตำแหน่ง CF เท่านั้น นั่นก็แสดงว่าถ้าเราจับเอาซองเฮมินมายืนตำแหน่ง SS ตรงนี้ก็จะเป็น off style นะ เพราะว่า Playing Style Goal Poacher จะแสดงผลเฉพาะในตำแหน่งของ CF เท่านั้นนะ นั่นก็คือว่าซองเฮมินก็จะวิ่งตามแค่หน้าที่พอนะ ต่อมา5ตำแหน่งของหน้าเป้า จะใช้เป็น goal poacher หรือว่ากองหน้าสไตล์อื่นก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบเลยนะ แต่ส่วนตัวฮะในสไตล์ Long ball counter ผมจะใช้เป็นTarget Man นะ นั่นคือโอเรชิรูนะตระกูล Target Man ฮะจะเป็นนักเตะที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะ ไว้เล่นลูกกลางอากาศอะไรพวกเนี้ยพักบอลทำที่1-2อะไรพวกเนี้ยผมจะชอบใช้เป็นTarget Man มากกว่านะ ในส่วนแท็กติกฮะเปิดกับดักล้ำหน้านะ ถ้าไม่เปิดนี่เจ๊งเลยนะ แล้วก็ในเรื่องลูกเตะมุมก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะ จะชอบแบบไหนก็จัดเลยจะเซนเตอร์ขึ้นไปโหม่งก็ได้ แล้วแต่เลยฮะ ชอบไหนเอาแบบนั้น ในส่วนแท็กติกโค้ชฮะก็จะ defense center build up นะ นั่นคือโบจิฟันไดฮะเพราะว่าตระกูล บิวอัพเนี่ยมันจะเติมเกมสูงนิดนึง แล้วก็จะ defense แอคคแมนไว้ด้วยนะ สองตัวนี้นะ ก็จะ defense center playing style build up แล้วก็ defense แอคคแมนในส่วน defense ที่1 defense ที่2ก็แล้วแต่หน้างานเลยนะ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ ก็เอาละนะก็ประมาณนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นหน้างานนะ แล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะ ตอนนี้ก็จับคู่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะใช้ เป็น เซตนี้แล้วกันนะ นี่เลยฮะ อ่ะ มาดูทีมเขาหน่อย โอเคฮะ ทีมเขาก็เอาเรื่องนะ มีโรมิเก้เดียโก้ ลีโอเนลเมสซี่ ถือว่าเอาเรื่องจากนะ โอ้โห ตัวสำรองก็ เอาเรื่องเอาเรื่องฮะ อ่ะ แต่เราก็สู้นะ โอเคฮะ เริ่มเกมในเกมรับนะ ตามสไตล์ผมจะใช้เป็นการใช้ match up นะ ดักบอลเนาะ โอเค ตอนนี้ก็พยายามจะดักบอลได้นะ รู้สึกว่าเขาก็น่าจะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย บอลอยู่ที่สตีเวนเจอราร์ดดักเท้าสวยโรดี้ แทงมาลูกนี้ฮะไมเคิลโอลิเซ่สวยฮะบอลอยู่ที่ซองกมิน ออกข้างมาให้นิโคแหมเจอตันนะ เจอเบโรตินะตันเอาเรื่องเลยนะ ออกข้างมาให้ไรอัน มิเกลโอลิเซ่แหมเจอคานาวาโรตัดบอลได้นะ ปึ๊บปึ๊บลูกนี้ สวย cut back มา โอ้ยลูกนี้ แม่น่าเสียดายนะ กำลังจะ cut back ไปให้เพื่อนนะ แต่ว่า ไปติดเซนเตอร์ฝั่งเขาก่อน มาขอใช้สูตรลูกโหม่งหน่อยแล้วกันนะ เปิดมาลูกนี้ ได้ลุ้นอยู่ ยิงนี้ติดบล็อกฮะโทมิยาสึ นิโคเอาทีหนึ่งยังไม่ได้ฮะโทมิยาสึ แหม่เข้าชาร์จไม่ถึงนะ ต้องรีบกลับไปเล่นเกมรับครับสำหรับโทมิยาสึ โอ้โหดักมันไม่ได้เลยฮะ พยายามดักมันไว้มันอยู่ที่สตีเวนเจอราร์ด แทงเข้ากลางมา ถูกสกัดไว้ได้ บอลอยู่ที่ซองมิน โอ้ยโอ้ยจะโดนเอาฮะ ดักสวยซองมิน ออกข้างมา ไม่ได้ฮะ เวอร์จิลฟอนได พยายามทำชิ่งโอ้ยจะตัดได้ฮะ เซฟได้อยู่ฮะปีเตอร์ชไมเคิล ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เราเสียลูกเตะมุมฮะ เปิดมาลูกนี้ บอลอยู่ที่มากาเลเล่ เสียลูกทุ่มฮะมากาเลเล่ทุ่มมา สตีเวนเจอราร์ดจะเล่นกับลุมลิเก้ไม่ได้ เป็นเกมโต้กลับฮะบอลอยู่ที่เรชิลู บอลอยู่ที่เรชิลูกำลังรอเพื่อนเติมยกมาลูกนี้ให้ซองมินแหมไม่ได้ฮะ ถูกวงสกัดเอาไปก่อน เดี๋ยวขอเท้าซ้ายเปิดนะ ไมเคิลโอริเซ่แล้วกัน ไม่ใช่ไมเคิลแหมอ่านผิดนะมิเกลโอริเซ่นะแหม ลิ้นพันนะ เปิดมาให้มิเกลโอริเซ่ แหมลูกเตะมุมก็ไม่ค่อยได้กินนะช่วงนี้นะ เปิดบอลมา ออกข้างมาฮะพยายามจะดักบอลไว้อยู่ บอลอยู่ที่มากาเลเล่เดโก้ฮะแทงมาลูกนี้บอลอยู่ที่ลูมิเก้ จากสวยโรดี้โอ้โหเสียบอลอีกแล้วฮะชมไม่ได้ฮะยิงลูกนี้ติดเซฟปีเตอร์ชไมเคิลอยู่ โอ้ยแหม เอาเรื่องนะลูมิเก้นะยิงได้เท้าซ้ายเท้าขวานะ โอเคฮะกันมากันลูกเตะมุมกันก่อน เปิดมาลูกนี้โอเคหม่งเคลียร์ทิ้งมาได้ ยังไงโอ้โหยิงยิงยักอยู่ฮะ โอ้โหเข้าเท้าขวา ยังเซฟได้อยู่ฮะปีเตอร์ชไมเคิล เอาเรื่องจัดฮะ เสียไปลูกเตะมุมอีกแล้วฮะเปิดเลยลีโอเนลเมสซี่ ยกมาลูกนี้โอเคเคลียร์ทิ้งได้ ออกข้างมา โทมิยาสึ ไอ้มิเกลโอลิเซ่แทงมาลูกนี้จะให้ทรงวินไม่ได้ฮะ ตูรามเคลียร์ทิ้งออกมาก่อนฮะ เราได้เป็น ลูกเตะมุม เดี๋ยวขอใช้สูตรหน่อย ประมาณนี้แล้วกันปัดมาเบาๆฮะ ไอ เรียบร้อยฮะเวอร์จิลฟันไดลูกนี้เข้าสูตรเลยฮะลูกเมื่อกี้ นี่ฮะนานๆมาทีนะสำหรับลูกโหม่งนะช่วงนี้ โอเคเราก็ขึ้นนำมาแล้วฮะ1-0จากบัวจิวฟันไดนะจากลูกเตะมุมแต่ลูก open play เนี่ยยังไม่ทันมีเท่าไหร่ สวยซองเมน
There will be 3 minutes added time.
ยกมาลูกนี้โอ้ยแรงไปฮะซองเมนเก็บไม่ได้ ทดเวลา3 นาที โอเคดักสวยฮะ เข้ากลางมาไรอัน แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะ โอเคฮะมาดูที่ 2
Coming on the field is
ออกข้างมา
number 24,
โทมิยสึยกมาลูกนี้
Frank Lampard.
ไม่ได้ฮะ เป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่เดโก้ ลูมินิเก้ดักเท้าสวยฮะสลับโทนี่ดำยกมาลูกนี้โอ้ยสู้ลูกกลางอากาศไม่ได้เลยฮะเจอตูรามเก็บหมดฮะ โอเคไรอันแทงมา โอเรชินู สวยสิครับแบบนี้ซองมิน แหมเจอความแข็งแกร่งนะ เป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่เดโก้ เดโก้จะทำยังไง เอาดักสวยฮะมิเกลโอลิเซ่ สวยสิครับแบบนี้ซองมินตบให้เพื่อนเรียบร้อยครับแบบนี้ เวชินูนะ ถ้าจะจอบแบบนี้ไม่มีพลาดนะ นี่ฮะเกมโต้กลับก็ประมาณนี้เลยมันก็จะวิ่งขึ้นเฉพาะตรงกลางอย่างเดียวเลยนะ ประมาณนี้นะสำหรับเกมลุกนะ โอเคฮะตอนนี้เราก็ขึ้นนำไปแล้วนะ2-0แทงลูกยาวมา ไลอันสวย โอ้ยมิเกลโอลิเซ่ฮะช้านิดนึงฮะ
The attendance for this match was 71,649.
ดักสวยฮะ โรดี้ยกมา เป็นเกมโต้กลับมาอยู่ที่แฟรงค์ลัมพาร์ด แฟรงค์ลัมพาร์ดโอ้ยโอ้ยังไงฮะ ดักสวยเวอร์จิลฟันได ยกมาลูกนี้จะให้ซองมิน สู้ความแข็งแกร่งไม่ได้ฮะตามตรงเลยเอาดักได้อยู่ฮะ ขอ cut back หน่อยโอ้โหช้าไปฮะมิเกลโอริเซ่ แต่เรายังได้เป็นลูกทุ่มอยู่
Substitutions taking place.
ทุ่มมาลูกนี้ให้ไรอัน ยกมาเลยซองมินโอ้โหไม่ตรงกรอบฮะ เขาได้เป็นลูกตั้งเตะเปิดโดยโอลิเวอร์คาน เดียโก้ มากาเลเล่ ยกมาลูกนี้จะให้แฟนลมผ่านไม่ได้ บอลอยู่ที่ไรอันแทงมาลูกนี้ มิเกลโอริเซ่ไซก้อยมายังติดคานาวานาโร่ ดักสวยฮานิโคฮะ บอลอยู่ที่ซองเฮมินอย่าขอเข้าเหลี่ยมปั่นหน่อยโอ้โหลูกนี้ใจร้อนนิดนึงนะ แม่มันเลยเสียหลักนะ ถ้ามันได้มุมได้องศานี้เนี่ยบิคเลอร์ทำงานเลยนะเมื่อกี้นะ แต่เปิดมาฮะโอลิเวอร์คาน บอลอยู่ที่ ริโอเนเมซี่ถูกตัดได้ ปึ๊บปึ๊บโอ้ยมากาเลเล่ฮะตามมาตัดเลย ดักได้สวยคลายวอลเกอร์ โอ้โหบูโน่ฮะ โอ้โหต้องเล่นเกมนั้นก่อนดักสวยนิโคบาริล่า แทงมาลูกนี้ให้ซองเฮมินทำชิ่ง 1-2 สวยสิครับมาแล้วฮะซองเฮมิน ยังไงฮะซองเฮมินไม่มีตัวจ่ายต้องยัดไปก่อนนะแหมยังติดเซฟฮะ แหมน่าเสียดายลงเมื่อกี้นะแต่ว่าเพื่อนเติมมาไม่ทันนะจำเป็นก็ต้องยัดไปก่อนนะเอาลูกเตะมุมไว้ก่อน โอเคเราได้ลูกเตะมุม แหมเท้าซ้ายออกไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวได้เท้าขวาอ่ะใช้สูตรนี้ก็ได้ ยืนเรียงหน้าแถวฮะแล้วก็ปาดมาเบาๆลูกนี้ เข้ามือโอลิเวอร์คานนะปาดเบาไปนิดนึง ยังได้อยู่ ยังไงยังไง คัตแบ็กไม่ได้ หมงชงมาโทนี่รำไล่แยกไม่ได้ฮะไปแล้วเป็นเก็บโต้กลับด้วยฮะทดเวลา4 นาที บอลอยู่ที่ ริโอเนลเมสซี่ ยกมาลูกนี้ไม่ได้ติดฮะเดโก้สับเลยลูกนี้ยังติดเซฟ โอ้โหไม่อยากให้ได้ลูกทุ่มฮะแต่ว่า ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วนะ ทุ่มมาลูกนี้ฮะแฟรงค์ลัมพาร์ด ยังไงจะได้เปิดเข้าไปหรือเปล่า ยกมาลูกนี้เข้ามือปีเตอร์จะไมเคิลนะลุกช้าๆฮะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะแต่เปิดลูกนี้ก็จบแล้วโอเคฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะ2-0โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผน Long ball counter นะที่มาด้วยระบบ 4-3-1-2 นะก็จะเน้นเจาะตรงกลางเป็นหลักกันนะ ก็ไปลองปรับใช้กันดูนะเผื่อจะขึ้นD1กับเขาบ้างนะ ก็เอาละนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ